ถ้าเพื่อนๆคิดถึงซิดนีย์เพื่อนๆนึกถึงอะไรกันคะ Opera House Harbour Bridge Taronga Zoo Darling Harbour Sydney Tower Eye ใช่ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมา แพรไม่ได้ไป เพราะเราคือ Good Pear Day เราจะไปแต่คาเฟ่และกาแฟเท่านั้นค่ะ
Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนะคะกลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day อีกครั้งค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยังคงอยู่ที่ Good Pear Day in Australia ค่ะ วันนี้แพรมีโปรแกรมหนึ่งวันที่จะแบบไปคาเฟ่ ยังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าคาเฟ่ที่นี่เป็นยังไง ขนมที่จะต้องกิน เยอะมากวันนี้ อยู่ด้วยกันวันหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ
ร้านแรกนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเท้าความอีกเหมือนกันทุกคน คือแพรเคยทำงานที่ออสเตรเลียเป็นบาริสต้าใช่ไหมคะ แล้วก็ร้านนี้ร้านที่จะไปอ่ะเป็นร้านที่แพรเคยทำงานอยู่ จริงๆเคยมีคลิปเหมือนกัน One Day Barista ทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็น footage ที่ได้มาจากการทำงานที่โซโนมานั่นเอง
เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านแรกของเราก็คือ Sonoma Bakery Cafe ค่ะ จริงๆร้านเนี้ยเคยเป็นร้านที่แพรเคยทำงาน วันนี้จะพามากินขนมนะคะเฮ้ยนายอยู่ด้วย โอเค งั้นเราไปเจอกันที่ร้านค่ะ
เหตุผลเพราะอะไรถึงไปโซโนมาหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการไปเยี่ยมเยียนเจ้านายเก่าแล้วก็เพื่อนด้วยล่ะค่ะ แต่ว่ามากกว่านั้นน่ะโซโนมาเขามีความพิเศษคือเขาเป็นร้านเบเกอรี่ที่โด่งดังเหมือนกัน ในความรู้สึกก็คือโด่งดังนะ เบเกอรี่คืออะไร ถ้าตามความหมาย meaning เลยอะเบเกอรี่คือร้านที่สามารถอบ bake นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง เป็นเค้ก หรือว่าเป็น dessert ต่างๆ ที่เกี่ยวกับแป้งนะคะ สามารถ bake แล้วก็ขายได้ในร้านเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้คำศัพท์เนี่ยว่าเบเกอรี่โซโนมานะคะ เขาจะมีการขายขนมปังอย่างหนึ่งที่ในประเทศเราอาจจะไม่ค่อยนิยมที่เขาเรียกว่า sourdough นะคะ sourdough จะเป็นขนมปังที่ทำมาจากยีสต์ธรรมชาติที่คนทำขนมปังเลี้ยงขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาทำขนมปังทำให้มันมีเอกลักษณ์พิเศษในตัวของขนมปังนั้นๆนะคะ ตอนที่แพรไปอ่ะแพรได้กิน seasonal ตัวหนึ่งที่มันเหมือนเป็นแบบว่า cinnamon roll สักอย่างอะ ซึ่งอร่อยมากๆ ตอนนั้นเหมือนเจ้านายบอกว่าต้องกินอันนี้ไปถึงแล้วต้องกิน มีกาแฟด้วย อันนี้ก็เลยเป็นความพิเศษที่ถ้าเกิดใครไปซิดนีย์นะคะ ก็แวะไปโซโนมาเพราะว่าขนมเยอะมากๆค่ะ
เพิ่งแปดโมงสิบเจ็ดนะคะ เราเริ่มต้นร้านที่สองแล้ว ร้านนี้จะเป็นร้านกาแฟทุกคน แต่ว่าพี่เจ้าของนะคะเป็นคนไทย แค่ว่าถ้าคนที่แบบว่ากินกาแฟอยู่แล้วอะก็อาจจะรู้จักร้านนี้ ร้านชื่อว่า Eagle ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเขาเป็นยังไง
Eagle ก็เป็นอีกหนึ่ง specialty cafe นะคะ ก็คือทางพี่เจ้าของนะคะคือพี่แก๊ก พี่แก๊กอะค่ะก็สามารถคั่วกาแฟเองได้ แล้วก็เปิดหน้าร้านขายนะคะ ตอนที่ไปอะตั้งใจไปกินฟิลเตอร์เลย พี่แก๊กก็มีให้เลือกแบบเยอะมาก ปกติเวลาเราไปนั่งกินฟิลเตอร์นะคะ มันก็จะมีเหมือนแบบเป็น paper card ที่บอกรายละเอียดในการกินกาแฟ ก็คือมีให้เลือกเยอะ สนุกมากในการกินกาแฟวันนั้นก็มีการพูดคุย เลือกไปหลายตัวมีโคลัมเบีย มีเอธิโอเปียนะคะ ส่วนตัวก็ชอบเอธิโอเปียอยู่แล้ว แต่ว่าวันนั้นกินไปเยอะอะเยอะมากจริงๆ ได้
เราก็กินกาแฟไปทั้งหมดสามตัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จบชิมกาแฟทุกอย่างแล้ว จริงๆ Eagle เป็นคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำอร่อยแบบอร่อยมาก ถ้าใครมาซิดนีย์ก็คือต้องมา หรือถ้าใครอยู่ซิดนีย์ก็คือต้องมานะคะ เจ้าของร้านน่ารักค่ะ มาได้
จริงๆ Eagle อ่ะนะเป็นคาเฟ่ที่แบบพี่แก๊กเพิ่งเปิดได้ปีประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วก็เพิ่งได้เหมือนเป็นแบบ Best ห้าสิบ Cafe in Sydney ด้วย ใครที่อยู่ซิดนีย์นะคะ ก็อย่าลืมแวะไปค่ะ
มื้อเช้าและมื้อกลางวันของเราวันนี้ค่ะ เรามากินยำชาติ่มซำกัน
อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ตอนบ่ายเนี่ยก็เป็นคาเฟ่ที่สาม อันนี้ก็มีการแบบนัดเพื่อนไว้ เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะที่เป็นแบบ top list bakery pastry ในซิดนีย์เลย มันก็คือ เอ พี Bakery นั่นเองค่ะ ถ้าคนที่อยู่ที่ซิดนีย์อาจจะพอทราบอยู่แล้วว่า เอ พี อ่ะเขาตั้งอยู่ที่ Paramount Coffee นะคะ ก็คือด้านล่างอาคารเขาอะเป็นคาเฟ่หนึ่งอยู่แล้ว และ เอ พี อ่ะก็เหมือนเป็น top ข้างบนที่เป็นแบบ rooftop ของเขานะคะ ความพิเศษของ เอ พี คืออะไร เอ พี เหมือนเป็นการแบบรวม combination เอ่อ เจ้าของคาเฟ่ดังๆในย่านนั้นนะคะ มาร่วมกันทำ แล้วก็ขนมเขาอะโทนคล้ายๆกับตอนที่กินที่โซโนมาแหละ เป็น sourdough bread มีครัวซอง มี pastry ต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนโซโนมาไม่มีอะคือเขามีคานาเล่
อัลมอนด์ครัวซองนะคะ
เดี๋ยวไปถึงมึงมีไอจีจีจีปะ ขอที่ช่วยหน่อยไหม
ได้
อืม
คนละครึ่งก็อ่ะ
ได้
เมื่อกี้กินคานาเล่คานาเล่อร่อย แต่อัลมอนด์ครัวซองแบบ
คานาเล่อร่อย
เฉยๆอะ วันนี้ไม่ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากกิน แต่อร่อยอะ บรรยากาศดี
อันนี้เป็น trick ถ้าใครอยากไปคาเฟ่ที่มีขนมปัง pastry เบเกอรี่แบบ special เยอะๆอะให้ไปตอนเช้าทุกคน มันจะมีตัวเลือกเยอะ เดี๋ยวไปดูใน food อะใน food แพรแบบมันยังมีขนมอยู่แหละ แต่มันไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาไปคาเฟ่นะคะ ก็ต้องรีบตื่นไปเช้าๆค่ะ บอนไดก็เหมือนเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของซิดนีย์ ซิดนีย์เป็นเมืองที่ทะเลแล้วก็ city อ่ะห่างกันแบบน้อยมาก ใช้เวลาแบบ ยี่สิบสามสิบ นาทีอ่ะ สามสิบ นาทีนี่คือโดยรถเมล์นะ ถ้าเกิดว่าเราขับรถก็คือจะเร็วกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นจุดแข็งหนึ่ง แล้วบอนไดอ่ะทัศนียภาพสวยงามนะคะ มีบอนไดไอซ์เบิร์ก วันนั้นก็เลยเหมือนแบบเออขับรถไปเที่ยวเล่น แล้วก็พอหลังจากที่บอนไดจบนะคะ ก็คือขับรถกลับเข้ามาเพื่อที่จะมากินราเมนร้านโปรดนะคะ คือชาโคบานั่นเอง สำหรับหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ไม่รู้ทำไมคือชอบกินร้านนี้มากเลยอะแบบอย่างตอนที่อยู่อะถ้าว่างแล้วร้านเปิด แล้วไม่รู้กินอะไรอะก็คือจะไปกินร้านนี้นะ แต่พอกลับไปรอบเนี้ยรู้สึกว่า เราเริ่มสู้ราคาไม่ไหวแล้ว มันเริ่มไปไกลแล้ว มันมีการ beyond เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ อาจจะด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ค่าครองชีพต่างๆด้วย แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมค่ะ ให้เปรียบเทียบสองเมืองนี้ต่างกันยังไงอ๋อถ้าสมมติให้อยู่ก็อยากอยู่ซิดนีย์เพราะว่ารู้สึกเดินทางง่าย แล้วก็การที่เหมือนแบบจากในเมืองไป beach อะมันใกล้มาก เมลเบิร์นไม่ได้ไม่มีนะ แต่มันไกลอ่ะแต่ถ้าเปรียบเทียบในภาพของกินกาแฟหรือร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย ราคามันไม่ได้ต่างกันเลยนะ ไม่ต่าง อย่างหนึ่งที่รู้สึกคือเมลเบิร์นอะคาเฟ่จะเยอะกว่า จะถี่กว่า แล้วก็ค่อนข้าง แบบ chic chic cool cool มากกว่านะคะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปสวยเมืองเท่ๆ ก็ต้องเมลเบิร์น แต่ถ้าคนที่ชอบแบบไลฟ์สไตล์ที่เที่ยวง่ายๆ ชอบการอยู่ทะเล ชอบความวุ่นวายหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็ต้องซิดนีย์ค่ะ และนั่นก็คือกิจกรรม one day นะคะที่แพรสามารถบันทึกมาให้ทุกคนได้ดูได้
กินข้าวเสร็จแล้วทุกอย่างก็คือแบตหมดภาพตัดตัวแพรเองก็ภาพตัดเหมือนกันนะคะ
แต่เอาจริงๆอะเราไปคาเฟ่แบบเยอะกว่านั้นมากเลย แต่ว่าไม่สำเร็จ ถ้าใครอยากดูนะคะ ไปติดตามได้ใน Good Pear Day ไอ จี ค่ะ จะพยายามลงให้ดูนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปออสเตรเลียนะคะ ทั้งเมลเบิร์นและซิดนีย์ มันอาจจะดูเบาบางไปหน่อย แต่ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียแล้วก็พอ scope ตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าจะต้องไปเมลเบิร์นหรือซิดนีย์นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้น <laughs> ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ขอสัญญาว่าจะพัฒนาในการทำ vlog ต่อไปนะคะ เนาะ หวังว่าค่ะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ บาย